และที่นี่คือบาร์เล็กๆที่ซ่อนตัวอย่างลับๆ
Ferment Hidden Bar เนี่ยค่ะเราต้องการให้เป็นจริงๆก็คือบาร์ลับเนาะเราทำจากตัวตึกร้างอะค่ะมันก็เลยต้องคงความเป็นตึกร้างอยู่แล้วก็อยากให้มันแบบไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมาก แรกๆเลยอ่ะมันเกิดจากความที่เราชอบอะค่ะเราชอบการที่จะไปเจอผู้คนใหม่ๆค่ะตั้งแต่ตอนแรกเลยคือเราไม่มีเพื่อนนะคะเราก็แบบเหมือนมาอยู่ต่างถิ่นนะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปนั่งตรงไหนดีที่ทำให้เรารู้สึกแบบเหมือนกับการไปนั่งบ้านเพื่อนนะคะเราก็เลยทำตรงนี้มาเพื่อคนที่ชอบในแบบเดียวกับเราให้มันกลายเป็น community ดีๆสำหรับคนที่สนใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่
อยากจะมีแค่เธอจนสุดท้ายกายแต่สลาย
ทุกคนสามารถมา relax ตรงนี้ได้ค่ะด้วยเครื่องดื่มที่เราก็บอกได้เลยว่าเราคัดสรรค่อนข้างจะคัดสรรเครื่องดื่มที่ไม่เหมือนที่อื่นขอฝาก Ferment Hidden Bar ไว้ด้วยนะคะถ้าเกิดมีโอกาสก็อยากให้เพื่อนๆเข้าแวะมาหาเรานะคะ
พิกัดถนนเลียบชายหาด หาดแสงจันทร์จังหวัดระยอง ติดกับเซเว่นตายายนะครับ